เรียนท่านประธานสภาผู้แทนที่เคารพกับผมนายพรเทพวิสุทธวัฒนศัก์สมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรจังหวัดประจวบคีรีนเสอ2พักเพื่อไทยครับผมขออภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศ .2564 ณัตาบาแห่งนี้ด้วยข้อมูลดังนี้ครับงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2.564นะครับรัฐบาลจัดทำเสนอมา3.3ล้านล้านนะครับหลายท่านก็ได้แจ้งแล้วซึ่งต่างจากปีที่แล้ว 1%. แสล้านซึ่งดูแล้วส่วนที่ต่างออกมาก็คืองบประจำส่วนใหญ่แล้วก็ที่น่าเป็นห่วงก็คือการประเมินรายรับปี6 4ที่ตั้งไว้2.67ล้านล้านบาทข้ามกลางการเป็นห่วงของสมาชิกที่ได้พิปายกันว่ารายรับจริง ที่ตั้งไว้สูงเกินถ้าเกิดมันมีวิกฤตโควิดมาเนี่ยครับจะฉุดเศรษฐกิจให้ตกลงรายรับที่ตั้งสูงไว้จะทําให้กระทบกับงบประมาณรายจ่ายประจําปีครับการจัดงบประมาณที่ไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันขาดประสิทธิภาพไม่กระตุ้นเศรษฐกิจที่ยั่งยืนท่านประธานครับทําไมผมพูดอย่างนี้ครับเพราะดูการจัดก็เหมือนกับปีก่อนไม่มีนโยบายจากรัฐบาล ไปควบคุมกระทรวงต่างๆได้เลยไม่แปลกครับเพราะเป็นการเป็นการเมืองแบบรัฐบาลที่ผสมต้องรับฟังสมาชิกพรักร่วมทําให้ต่างกระทรวงต่างเสนอมานะครับก็ไม่เกิดประสิทธิภาพและดูเหมือนกับว่าเป็นงบที่ข้ารการกรมกระทรวงเสนอมาและผ่านให้รัฐสภาเพื่อนำเพื่อผ่านให้รัฐบาลเ,เพื่อน,นําเสนอสภาเท่านั้นพองบปีห้าบสางบปีทดกับบทป,ปี 63 64ไม่ต่างกันวันนี้นะครับเรามีโรคระบาดโควิด19ทํำให้ประชาชนได้รับผลกระทบเดือดร้อนและต้องปรับการดำเนินชีวิตใหม่โรคโควิด19นี้ทำให้รัฐบ,บาลต้องกำหนดมาตรการควบคุมและมาตรการหนึ่งในนั้นก็คือออกพลกอกู้เงินและใช้เงิน1.9ล้านล้าน และเป็นครั้งแรกครับเนื่องจากเราบีโควิด19เนี่ยนะครับเป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับที่รัฐบาลมีนโยบายชัดเจนสั่งการในทุกกระทรวงได้ปฏิบัติตามนโยบายครับถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะนั่นคือรัฐบาลเป็นเซ็นเตอร์ในการสั่งการครั้งแรกครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนงบประมาณปี64ได้เพราะมันเกิดขึ้นมาก่อนก็คือทาเหมือนงบประมาณปี6กสามนะครับผมขออภิปรายในหลายกระทรวงหลายเรื่อง ในเรื่องการเกษตรการส่งออกการท่องเที่ยวกรมโยธาของกระทรวงมหาดไทยในเรื่องการเกษตรครับผลผลิตพืชผ,ผลเกษตรราคาตกต่ำเราจะมั่นใจอย่างไรครับว่าพืชผลเกษตรจะราคาดีขึ้นสิ่งที่รัฐบาลต้องทําให้ชัดเจนต้องสร้างความชัดเจนครับเช่นนโยบายเรื่องน้ํานะครับในแผน บริหารจัดการน้ำกระทรงเกษตรปี63 4,500กว่าล้านปี6 4 4 5 0 0 0กว่าล้านเพิ่ม5,000ล้านเราจะมั่นใจอย่างไรครับว่าจะไม่เกิดภัยแล้งเนื่องจากการใช้งบประมาณเรื่องน้ำนะครับทุกงบประมาณหลายหลายปีที่ผ่านมาเราก็ยังมาพูดถึงเรื่องภัยแล้งอยู่นั่นแหละนะครับอะไรคือความชัดเจนที่รัฐบาลน,นะครับประกาศออกมาแล้ว ประชาชนมีความเชื่อมั่นบางครั้งการสร้างเรื่องแหล่งน้ำนะครับก็ไปติดปัญหาในเรื่องที่ดินของรัฐต่างๆก็ทำไม่ได้นะครับทำให้ลงทุนไม่ได้โอกาสที่เราจะเล่นแหล่งน้ำก็ไม่มีรัฐบาลต้องแก้ไขเรื่องนี้ด่วนครับปัญหาการขนส่งในภาคพืชผลการเกษตรรัฐบาลต้องเป็นนโยบายที่ชัดเจนครับว่าจะเพิ่มถนน ใหม่ๆเช่นลุกลังหรือลาดยางทับลุกลังเส้นใหม่ปีละกี่กิโลเมตรเพื่อให้เกษตรกรมีความมั่นใจว่าเกษตรกรจะครับจะได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้เพราะถนนใหม่ๆนี่แหละครับจะทําให้ต้นทุนการขนส่งต่ําและสินค้าสามารถนําไปขายที่ไกลๆได้เพื่อทําให้สินค้าของตัวเองขายง่ายและมูลค่าเพิ่มราคาสูงขึ้นเพราะสามารถจะไปขายที่ตลาด ที่มีราคาดีกว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นโครงสร้างพื้นฐานถนนนะครับในระบทจึงมีความจําเป็นรัฐต้องสงนับสนุนเกษตรกร,กรให้ทําระบบสินค้าให้ได้มาตรฐาน GIP คือการนําเข้าสินค้าแบบปลอดภัยนะครับเพื่อยกระดับคุณภาพสินค้าเพื่อกเกษตรของประเทศไทยให้ดีขึ้นเพื่อขยายตลาดให้มากขึ้นนะครับคือ จีพเมื่อกี้คือการนำเข้าสินค้าแบบปลอดภัยนะครับรัฐบาลต้องบอกประชาชนว่าทำไมต้องทำแล้วราคาพืชเกษตรเราจะสูงขึ้นขายได้มากขึ้นอย่างไรเพื่อทำให้พืชเกษตรของเรากินแล้วปลอดภัยนะครับเป็นแหล่งอาหารโลกต่อไปครับขอกรมประมงนะครับช่วยตรวจสอบนิดหนึงก็ประมาณท่านก็ได้ไปแล้วช่วยตรวจดูนะครับเร่งการเยียวยาเรือขาวแดงที่ผูก ที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนนะครับและถูกจอดอยู่เป็นการเยียวยาบางคันบางลำได้แล้วนะครับบางลำยังไม่ได้ช่วยเร่งตรวจสอบให้ด้วยนะครับว่าเรือขาวแดงที่ตกค้างที่ยังไม่ได้รับการเยียวยานะครับช่วยจ่ายเขาด้วยครับต่อไปครับเรื่องการท่องเที่ยวในเมื่อ20%รายได้ GDP ของเราเนี่ยมาจากการท่องเที่ยวรัฐบาลครับ แผนการบูรณาการสร้างไรายได้จากการท่องเที่ยวปี63มี237ล้านปี64 265ล้านเงินแค่นี้จะทำอะไรให้เกิดการท่องเที่ยวที่กระตุ้นเศร,รษฐกิจได้ครับแระต้องประชาัมพันธ์จูงใจให้นักท่องเที่ยวต่างประเทศมาเที่ยวประเทศไทยเหมือนกับที่เราเชิญชวนคนไทยเทีย่ยวไทยทำไมครับเพราะนั่นคือการสร้างตลาดท่องเที่ยว กับคนที่มีกําัังซื้อตัวจริงนะครับและในเมื่อเข้ามาแล้วอยากให้รัฐบาลมีนโยบายครับมีนโยบายนะครับให้ขอไปซื้อของในโอท็อปเหมือนต่างประเทศที่เราไปจีนครับเราไปถึงต้องพาเราไปดูใบชาทําไมมาเมืองไทยจะล็อกให้เข้าไปดูในสินค้าโอท็อปแต่ละจังหวัดจะทําให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดีนะครับก็เลยฝากด้วย ส่วนสาคัญที่สุดเรื่องท่องเที่ยวคือการเล่นเปิดด่านชายแดนทั่วประเทศที่มีมาตรฐานความปลอดภัยโควิด -19 เช่นเดียวกับไทยช่วยเล่นเปิดนะครับเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเช่นด่านที่มีความพร้อมอยู่แล้วมากๆเช่นด่านสิงห์ขอนประจูปิดิขันนะครับดังเพื่อนสมาชิกได้พูดถึงแล้วก็หลายและด่านที่มีความศักยภาพครับช่วยเปิดเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจครับและสําคัญที่สุดนะครับรัฐต้องประกาศเรื่องการท่องเที่ยวชัดเจนว่า ต้องเป็นเมืองที่สะอาดปลอดภัยน่าท่องเที่ยวปรับปรุงนะครับระบบถล่่โพกต้องพร้อมน้ําต้องพร้อมระบบน้าเสียต้องเพียงพอจะได้ไม่ทาลายมลภาวะติดกล้องวงจรปิดนะครับให้เพียงพอแสงตะบังต้องเพียงพอนะครับเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยทาให้เขามั่นใจได้ว่ามาเที่ยวเมืองไทยนะครับดีแน่นอนโปรโมชั่นที่ดีๆให้เข้าไปนะครับกระทรวงทรัพยกรธรรมชาติครับประชาชนนะครับขอให้ท่านดูแลเรื่องแหล่งน้ํา และสำคัญที่สุดนะครับขอรัฐบาลช่วยดูแลเรื่องตัดป่าที่ออกมาบุกรุกในเขตที่ดินทํากินในเขตตาบลอำเภอต่างๆของราชดอนนะครับเช่นช้างวันนี้เหมือนกับร,รัฐบาลเนี <geon> ่ยเพิกเฉยปล่อยให้ช้างเข้ามาบุกรุกในที่ดินทํากินนะครับหรือมาทําร้ายประชาชนอยากให้รัฐบาลแก้ไขโดยโดยด่วนครับเพราะปัญหาเริ่มมากขึ้น, GOT, ห,ลนหลายจังหวัดนะครับจะเป็นแนวรู้กันช้างที่ได้มาตรฐานก็ได้ครับครับผมก็การลงท่านประธานครับ สิ่งที่ผมอภิปรายคือความจริงและปัญหาที่เกิดขึ้นจริงสิ่งเหล่านี้พร้อมจะเป็นอุปสรรคในการทํางานของรัฐบาลถ้าไม่แก้ไข,ขผมครับนายพรเทพวิสุทธ์วัฒนศักดิ์สมาชิกสภาผู้แทรนราษฎรประจวบกีรีขัเขต2ครับพักเพื่อไทยจะรับหลักการในเวละหนึ่งก็ต่อเมื่อรัฐบาลให้ความสําคัญในการแก้ปัญหาอย่างจริงจังขอบพระคุณครับครับขอบคุณนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม subscribe like แชร์ เพื่อเป็นกําลังใจให้คนทำคลิปกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชมดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้นขอบคุณครับ